สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกรองอากาศกันนะครับ ตัวกรองอากาศของ มาสด้าสอง นะ ไม่ใช่รุ่นสกายนะครับผม ตัวนี้กรองอากาศอยู่ประมาณอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทเนาะผมซื้อตามร้านอะไหล่รถยนต์ นะครับ นี่ตัวตัวกรองนะครับ นี่นะ วิธีเปลี่ยนกรองนะครับ คุณจะเห็นสลักตรงนี้ประมาณสี่ตัวสลักแบบนี้สี่ สี่ตัวมีหนึ่ง สอง สาม สี่ วิธีปลดสลักก็กดลงเลยครับ กดลง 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 แล้วก็กดลง นะครับ แล้วก็ มาด้านข้างยกขึ้น ยกขึ้นเห็นไหมก็ได้แล้วครับ ก็สามารถถอดได้แล้ว ยกขึ้นได้เลย อ่า มาต่อกัน อ่า นี่ผมก็เอาออกมาแล้วนะครับ ดูดิ อือหือ ดำมาก ดูครับ ดำมากเลย มาดูตัวใหม่นะ มาดูตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ นี่ นี่คือตัวใหม่ครับ เห็นไหมตัวใหม่ เทียบกันเลย ตัวใหม่นะ สะอาดนะครับ อ่า ผมขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะ ก็ยัดเข้าไปที่เดิมนะครับ โอเคครับ ตอนใส่อย่าลืมดู แง่งนี้นะครับ นี่นี่ แง่งช่วงนี้นะครับ ว่าต้องอยู่ตรงไหน มันไม่เหมือนกันนะ แง่งจะอยู่ตรงนี้จะอยู่ด้านซ้ายบนนะครับ ซ้ายบนเนาะ ใส่เข้าไปแล้ว ปิดล็อกได้เลย ล็อกได้เลย ล็อกได้เลย นะครับ ล็อกได้เลย นี่ครับ ล็อกได้เลย ครับ ล็อกได้เลยนะ แค่นี้เสร็จแล้วครับ วิธีเปลี่ยนไส้กรองมาสด้าสอง